สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายการย่อยอาหารของมนุษย์นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ กลไกการย่อยอาหารนะคะ แบ่งออกเป็นสองรูปแบบด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะ การย่อยเชิงกลค่ะ เป็นการย่อยอาหารโดยไม่อาศัยเอนไซม์ค่ะ ได้แก่การบดเคี้ยวอาหารในปาก และการบีบตัวของทางเดินอาหาร บริเวณหลอดอาหาร การเคลื่อนไหวของกระเพาะอาหาร และการบีบรัดตัวของลำไส้เล็กค่ะ ต่อไปนะคะ การย่อยเชิงเคมีค่ะ เป็นการย่อยอาหารโดยใช้เอนไซม์ย่อยสลายอาหารค่ะ ประเภทคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และลิพิด ซึ่งพบบริเวณปาก กระเพาะอาหาร และลำไส้เล็กค่ะ อวัยวะแรกในการย่อยอาหารนะคะ ปากค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของทางเดินอาหาร มีริมฝีปากอยู่ด้านนอก ภายในช่องปากประกอบด้วยเพดานแข็งค่ะ เพดานอ่อน ฟัน ลิ้น และต่อมน้ำลาย ซึ่งในปากเกิดกระบวนการย่อยเชิงกลและเชิงเคมีค่ะ ต่อไปนะคะ คอหอยค่ะ ตั้งอยู่ด้านหลังปากและโพรงจมูก ซึ่งอยู่บนหลอดอาหาร กล่องเสียงและท่อลม เป็นส่วนหนึ่งของทางเดินอาหารและทางเดินหายใจค่ะ หลอดอาหารค่ะ มีลักษณะเป็นท่อยาวอยู่หลังท่อลม ทำหน้าที่ส่งอาหารไปยังกระเพาะอาหาร โดยการบีบตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อหลอดอาหาร ที่เรียกว่าเพอริสตัลซิสค่ะ กระเพาะอาหารค่ะ ประกอบด้วยเนื้อเยื่อสามชั้น ซึ่งมีความหนา แข็งแรง และยืดหยุ่นได้ดี เป็นบริเวณที่เกิดการย่อยอาหารประเภทโปรตีน โดยเอนไซม์เปปซินค่ะ ลำไส้เล็กค่ะ เป็นท่อยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร มีกระบวนการย่อยอาหารประเภทโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ลิพิด และกรดนิวคลีอิก โดยทำงานร่วมกับตับและตับอ่อน ซึ่งสารอาหารเกือบทั้งหมดจะถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็กค่ะ ลำไส้ใหญ่ค่ะ มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ผนังด้านในทำหน้าที่ดูดซึมน้ำ วิตามิน แร่ธาตุ และขับเมือกมาหล่อลื่นการเคลื่อนตัวของกากอาหาร จากนั้นกากอาหารจะเคลื่อนไปยังไส้ตรงค่ะ อวัยวะที่ช่วยสร้างเอนไซม์ย่อยอาหารนะคะ มีสองอวัยวะด้วยกันค่ะ คือตับและตับอ่อนค่ะ ตับนะคะ ทำหน้าที่สร้างน้ำดีเก็บไว้ที่ถุงน้ำดี โดยจากถุงน้ำดีจะมีท่อเปิดเข้าสู่ลำไส้เล็กส่วนดูโอดีนัมค่ะ ซึ่งน้ำดีเป็นตัวทำให้ลิพิดแตกตัวเป็นหยดเล็กๆค่ะ และตับอ่อนนะคะ ทำหน้าที่สร้างเอนไซม์แล้วส่งไปยังลำไส้เล็กค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ และหากมีอะไรผิดพลาดตรงไหนพวกเราขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ